ถ้าคุณอยากมีคลิป Viral ต้องมี 3 ปัจจัยนี้ 1. มีคุณค่า คลิปที่คุณทำคอนเทนต์ต้องมีประโยชน์ต่อผู้ชม แก้ไขปัญหาให้เขาได้นำไปใช้ได้จริง และมีผลลัพธ์ตอบสนองความต้องการบางอย่างให้ผู้ชมนะครับ เช่น สายให้ความรู้ 2. มีความรู้สึกร่วม คอนเทนต์ที่คุณทำถ้าเป็นด้านความรัก หรือสร้างแรงบันดาลใจ ต้องมีประเด็นที่ทำให้เขาคิดตามสิ่งที่คุณพูด เกิดความรู้สึกร่วมกับคุณ คุณต้องทำให้เขาน้ำตาไหลให้ได้นะหรือเกิดอารมณ์ฮึกเหิมให้ได้นะครับ ข้อ 3 ครับ มีความบันเทิง คนที่เข้ามาเล่นแพลตฟอร์มนี้มีมากกว่า 90% เพื่อมาหาความสุข ความเฮฮา ความสนุกนะครับ คุณจะต้องทำให้เขารู้สึกว่ามีความสุขที่ได้ดูคลิปของคุณ ไม่ว่าคุณเป็นสายสอน สายอาหาร หรือสายรีวิวสินค้า ถ้าสามารถมีปัจจัยความสุขแทรกเข้าไปในคอนเทนต์ คลิปคุณก็มีโอกาสได้ยอดวิวมากขึ้นแล้วครับ ลองนำไปปรับใช้ดูนะครับ